สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา รู้จัก โป๊ยเซียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม ชื่อก็เป็นมงคลครับ โป๊ยเซียนที่จะพามาชมต้นนี้ก็คือ เศรษฐีเชียงใหม่ครับผม ซึ่งจะมีลักษณะดอก ออกขาวนวลๆครับผมแล้วก็ มีลายที่ ดอกครับผมสีชมพูด้านในครับผม และมีการให้ดอกที่ค่อนข้างดกครับ เป็นโป๊ยเซียนตระกูลสีขาวนวลๆครับผม แล้วก็ มีลายแต้มสีชมพูเป็นเส้นด้านในครับผม ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมครับผมเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านเพิ่งเริ่มเลี้ยงครับผมแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆรู้จัก สายพันธุ์โป๊ยเซียนครับผม เพราะว่าโป๊ยเซียนมี หลายสายพันธุ์ครับผม ตอนนี้ลูกไม้ใหม่ๆก็ เยอะครับแล้วก็ ชื่อก็ค่อนข้างเยอะครับผม แต่วันนี้ผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมก็คือ เศรษฐีเชียงใหม่ครับ ดูจากด้านบนครับผม เศรษฐีเชียงใหม่ครับผม โทนขาวๆนวลๆมี ลายเส้นสีชมพูครับผม อยู่ในดอกครับ และวันนี้เราจะมา ตัดดอกแห้งๆออกครับผม เพื่อที่จะให้ ต้นและดอกใหม่ เจริญ เติบโตแล้วก็ สมบูรณ์ดีครับผม อย่างต้นนี้ครับผมลายกันหนก ดอกที่แก่จัดแล้วเราก็ เอากรรไกรตัดออกครับผม เราใช้กรรไกรตัดครับ เพื่อทำให้ ต้นและดอก ชุดใหม่ เจริญเติบโตได้ดีครับ เราก็ใช้กรรไกรครับผม ตัดไปที่ช่อดอกเลยครับ วันนี้ผมถ่ายมือเดียวครับผม ลำบากนิดนึง เพื่อทำให้ดอกชุดใหม่สมบูรณ์ครับผม นี่ก็เป็นลายกระหนกครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูอีกหนึ่งต้นครับผม คือต้นนี้ครับผม สาวสองแควครับผม ดอกค่อนข้าง จะ ดอกแก่มากแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่หล่น เพื่อให้ดอกใหม่ดอกนี้เจริญเติบโตได้ดีครับผม เพราะว่าไม่มีการแย่งอาหารครับ สำหรับ ดอกเก่าเราก็จะ ตัดออกเลยครับ วิธีการใช้กรรไกรตัดก็ เนี่ยครับ ตัดก้านเลยเพราะว่า ก้านดอกจะติดกับอยู่ด้านบนใบครับผม ถ้าเด็ดหรือดึงใบอาจจะขาดหรือหลุดได้ครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยครับผม ตอนนี้ตัด ถ่ายมือเดียวครับผมแล้วก็ ใช้กรรไกรตัดครับ ทำให้โป๊ยเซียนออกดอกชุดใหม่ มีขนาดใหญ่ขึ้นครับผมเพราะว่าไม่มีการ แย่งอาหารกันครับผมกับ ดอกเก่า ถ้าตัดแล้วจะได้ลักษณะนี้ครับผม ดอกก็ยังรอบเหมือนเดิม แล้วเราก็รอดอกชุดใหม่ออกมาครับผม ข้อดีใช้การใช้กรรไกรตัดก็คือ ใบจะไม่เสียครับผม เพราะว่า ถ้าเราดึงหรือเด็ดใบตัวนี้อาจจะหลุดได้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ